ท่านดรครับ เมื่อเช้าที่ศาลอาญากรุงเทพใต้มีคำพิพากษาจำคุก2ปี สื่อมวลชน2ท่านกรณีหมิ่นประมาทท่านนะครับ รายละเอียดเป็นอย่างไรครับ
ครับผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าคดีนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 6 มกราคม 2566 ปีกว่ามาแล้วนะครับ ก็สืบเนื่องจาก วันที่ 6 มกราคม 2566 มีคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีกระทำผิดจริยธรรมร้ายแรง ศาลก็มีคำพิพากษาว่าผมกระทำผิด พอบ่ายวันนั้นก็มีสื่อมวลชนสองท่านนี้แหละที่จริงมีหลายช่องนะครับไปออกรายการ ข่าว แล้วก็พูดย้อนไปถึงวันเกิดเหตุว่า เป็นอย่างไรนะครับทีนี้ในการพูดย้อนไปเนี่ยทั้งสื่อมวลชนสองท่านนี้ก็ขึ้น CG ขึ้น CG ก็หมายว่าขึ้นคำพูดของอธิบดีศักดาคำพูดของผมพูดกันเหมือนต่อรองกัน นะครับขึ้นเป็นคำพูด แล้วก็ มีการเรียกรับเงินกันต่อรองกันนะครับ ฉะนั้นประชาชนต่างๆได้เห็นเนี่ย ก็ต้องบอกว่า นายอนุรักษ์เนี่ยเรียกเงินนายศักดาแน่นอนเลยศาลเพิ่งตัดสินหยกๆสื่อมวลชนก็เอา CG นี้มาขึ้นทั้งที่ไม่มี CG นี้เลย ไม่มีเทปมีคลิปเลยนะครับฉะนั้นทางทนายเดชาซึ่งเป็นทนายก็ถามสื่อมวลชนว่า ที่เอามาขึ้นว่านายศักดาพูดอย่างนี้เรียกเงิน5 ล้านต่อรองกันเท่านั้นเท่านี้เนี่ย แล้วก็สสก็ผมเนี่ยพูดโต้กับนายศักดาอย่างนี้เนี่ยเอามาจากไหน เคยเห็นเทปไหม ทั้งสองท่านก็บอกว่าไม่เคยเห็น เห็นคลิปไหม ไม่เคยเห็นได้ฟังคลิปไหมก็ไม่เคยฟัง ตรงนี้ก็เลยเป็นสาเหตุที่ศาลเขาก็เชื่อว่าทั้งสองท่านเนี่ยเอาความ ไม่ตรงความเป็นจริงมาพูด ให้ประชาชนทั้งประเทศได้รับรู้ แล้วก็ผมก็ฟ้องหลายคนนะครับฟ้องหลายสื่อนะครับแล้วก็ คดีนี้เป็นคดีแรกที่ตัดสินนะครับผมเรียนว่าสื่อมวลชนออกข่าวเนี่ย มันเป็นหน้าที่ของสื่อมวลชน ผมก็ต้องเคารพในการทำหน้าที่สื่อ แต่ในการทำหน้าที่สื่อนั้นจะต้องมีจรรยาบรรณและก็จะต้องมี หลักการการทำงาน อย่างน้อยๆต้องมีข้อเท็จจริงในมือก่อนถึงจะพูด ถ้าท่านไปพูดเอาความรู้สึก หรือพูดเอา มันอย่างเงี้ย มันทำให้ผมเสียหายเยอะ คดีผมเลยเถิดมาจนถึงว่าศาลตัดสินผมจำคุก6 ปีแล้ว นะครับฉะนั้นผมเสียหายเยอะมากนะครับในคดีนี้ผมก็ บอกกับน้องนะหลังจากที่มีการตัดสินก็บอกกับน้องทั้งสองว่าไม่เป็นไรคือผมเคยพูดกับน้องเขาไว้ในวันสืบพยานเสร็จว่า ผมไม่เอาเป็นเอาตายกับน้องเขาหรอกคือพูดง่ายๆว่าไม่เอาคุณติดคุกติดตารางหรอกนะครับผมก็รับปากเขาครับแล้วก็ผมก็หลังจากนี้ผมก็จะทำตามก็คือ ในคดีนี้เนี่ยศาลจำคุก2 ปีรอลงอาญา2 ปี หากผมไม่ยอมหรือหากผมไม่เห็นด้วยผมก็อุทธรณ์ได้ เมื่ออุทธรณ์เสร็จถึงศาลสูงคดีหมิ่นประมาทมียี่ตอกติดคุกครับสุดท้ายติดคุก แต่ผมก็รับปากน้องกับเขาว่าไม่เป็นไรผมไม่เอาเป็นเอาตายกับคุณหรอกยังไงผมก็จะให้ไม่ให้คุณติดคุกก็แล้วกันนะก็รับปากเขาอย่างนั้นและผมก็จะทำตามที่ผมรับปากกับน้องเขาโอเคถ้าเขาสำนึกและเขาคิดว่าโอเคสิ่งที่เขาพูดไปนั้นมันผิดพลาดถ้าผมไปยืนยันแล้วก็ผมไปอุทธรณ์น้องเขาอาจจะติดคุกก็ได้เสียอนาคต หลายอย่างหลายสิ่งซึ่งผมก็ไม่ต้องการทำอย่างนั้นนะครับกับสื่ออีกหลายช่องนะครับที่ผมฟ้องอยู่ หากทำความเข้าใจกับผมตกลงกับผมผมยินดีถอนให้นะครับแต่ผมไม่ติดต่อไปหาสื่อนั้นเพราะอะไรเพราะว่าผมเป็นผู้ถูกกระทำผมเป็นจำเลยผมไม่รู้จะโทรไปเจรจาเขาในเรื่องอะไรเพราะผมถูกกระทำผมก็เป็นต้องใช้สิทธิตามกฎหมายของผมนะครับผมเรียนให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าหลังจากนี้แล้วระหว่างน้องทั้งสองในคดีนี้ก็คุณสถาพรมั่งคุณอุบลมั่งเนี่ย ผมก็จะยุติโดยที่จะไม่อุทธรณ์ต่อไปแล้วก็ ผมเชื่อว่าไอ้แค่ รอลงอาญาเนี่ยมันก็เป็น สิ่งที่ทำให้น้องเขาสำนึกแล้วนะครับในการที่จะไปออกข่าวต่างๆในอนาคตนะครับการกระทำที่ทำให้คนอื่นเขาเสียหายเดือดร้อนนั้นมันเป็นเรื่องที่ร้ายแรงผมได้รับผลกระทบมากกว่าน้องเขาอีก100 เท่า1,000 เท่านะครับส่วนน้องเขาแค่รอลงอาญานี่มันก็เป็นเรื่อง ที่น้องเขากระทำแล้วก็น้องเขาต้อง รับผิดชอบแล้วก็สำนึกแค่นี้นะครับผมก็คิดว่า ทุกคนก็จะยุติเรื่องนี้และผมก็ยืนยันตามที่คำพูดครับขอบคุณทุกท่านครับ